สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Lamy นะคะ เป็นตัว Lamy Al-Star หัว Fountain Pen แบบสี Ocean Blue นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าสีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับ Part Number ของตัวรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวรหัส 028 ก็ปกติเลยนะคะ เวลาถ้าเกิดเราซื้อนะคะปากกาจากช็อปนะคะ ก็จะมีในส่วนของอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใน 1 ด้ามนะคะ ปากกาเนี่ยเราจะได้มา 1 ด้าม ด้านในจะมีหมึกหลอดนะคะ มาให้ 1 ชิ้นนะคะสำหรับเวลาที่เราซื้อมา แล้วก็เราจะได้ตัวแพ็กเกจกล่องนะคะ 1 อันแบบนี้ แล้วก็มีใบ warranty card 1 ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้อย่างนี้เลย โอเค ก็สำหรับตัวด้ามตัวนี้นะคะ จะเป็นสีออกโทนน้ำเงินนะคะ Ocean Blue ลักษณะของตัว Fountain Pen นะคะ ก็จะเป็นตัวมีช่องตรงนี้นะคะ 1 จุดนะคะ แล้วก็อาจจะมีชื่อแบรนด์ของเขานะคะ Lamy สำหรับตรงตูดของตัวด้ามนะคะ ก็จะเป็นตัว Made in เยอรมัน แล้วก็ในส่วนของปลอกนะคะ จะเป็นเครื่องหมายกากบาทอย่างนี้นะคะ จะเป็นหมายถึงตัวหมึก Fountain Pen นะคะสำหรับตัวหัวปากกานะคะ จะเป็นปากกาหัวแหลมนะคะ ตัวไซส์มาเป็นตัว F นะคะสำหรับตัวอย่างนี้ปกตินะคะ จะมีทั้ง F M E F นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกตามขนาดที่เราต้องการได้นะคะสำหรับในส่วนของด้านในเนี่ยแถมหมึกมาให้พร้อมใช้งานแล้วจะเป็นหมึกหลอดนะคะ แบบนี้สำหรับหมึกหลอดเนี่ยเวลาที่เราใช้หมดเราก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นะคะ ตัวนี้เป็นLamy Made in เยอรมัน ใน 1 กล่องเขาจะมีมาให้ 5 หลอด เราก็สามารถซื้อและเปลี่ยนได้เลย แต่สำหรับบางท่านที่ไม่ชอบใช้หมึกหลอดเกรงว่ามันจะเปลืองเกินไปนะคะ เราก็หาซื้อตัว optional เพิ่มตรงนี้นะคะตัวนี้เขาเรียกว่าตัว converter นะคะ ก็เอาไว้แปลงนะคะ เราถอดหมึกหลอดออก แล้วเราใส่ตัวแปลงเข้าไปนะคะ แบบนี้ เพื่อที่จะเอาไว้ตัวนี้ไว้ใช้สูบหมึกแทนนะคะ เวลาที่เราซื้อตัวแปลงมาเสร็จปุ๊บ เราก็หาซื้อหมึกขวดนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะสูบหมึกได้นะคะ เวลาสูบเนี่ยเราก็ดูดอากาศออกพอเราดูดมาอย่างนี้นะคะ ตัวเนี้ยก็จะมีน้ำหมึกแทนตัวลูกสูบนี้หมึกขวดนะคะ เราก็สามารถหาซื้อได้นะคะ มีหลากหลายมากเลยของ Lamy ไม่ว่าจะเป็นดำแดงเขียวม่วงชมพู หมึกขวดมีค่อนข้างหลากหลายสี นะคะ ไอตัวนี้นะคะ เคยสังเกตกันไหมคะว่าไว้ทำอะไร ตัวนี้มันเอาไว้ remove ออกนะคะ เวลาที่เราจะใช้ปากกา คือเขากันเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีตัวกันนะคะ เวลาที่เราหมุนเนี่ย ไอตรงเนี้ยมันก็จะเจาะลงไปพอดีเพื่อให้หมึกไหล แต่เวลาเนี้ยเรายังไม่ได้เริ่มใช้งาน เราก็ต้องใช้ตัวกันไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเจาะเสร็จหมึกมันจะไหล เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้งานใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเริ่มใช้งานเราเจาะเสร็จ คราวนี้เราก็พกพาได้ แต่ตัวด้ามใหม่เนี่ยเขาจะมีกันเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็สำหรับตัวนี้จะเป็น Fountain Pen สี Ocean Blue บางคนก็เอ๊ะสีนี้ทำชื่อจะสวยไหมนะคะ ก็เนี่ยค่ะสีจะได้ออกมาเด่นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ เขาใช้เป็นตัวสัญลักษณ์ตัวหนังสือตรงๆ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ การเลเซอร์ก็ทำได้หลากหลายฟอนต์นะคะ มีฟอนต์ให้เลือกเป็นร้อยฟอนต์เลยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกตามที่เราต้องการได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเวทน้ำหนักตัว Fountain Pen กันนะคะ ว่าน้ำหนักมันหนักไปไหม เห็นตัวด้ามมันใหญ่ๆ เดี๋ยวเราลองดูซิหนักเท่าไหร่ ประมาณนี้เองนะคะ 21.62 นะคะสำหรับตัว Fountain Pen นะคะ Al-Star ก็สีที่เราพูดกันวันนี้จะเป็นตัวสี Ocean Blue นะคะ ก็ในส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะธิดาขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ